สวัสดีครับ คลิปนี้มาชม สมเด็จบางขุนพรหมนะครับ พิมพ์ใหญ่ พระประธานครับ พระองค์นี้เป็น พิมพ์ทรงของวัดระฆังนะครับ เป็นพิมพ์ทรงแล้วเป็นพิมพ์ทรงน่าจะเป็นยุคต้นๆนะครับ องค์นี้มีเนื้อหาความเก่านะครับ มีกายภาพ การเปลี่ยนแปลง มีแคลเซียมขึ้น มีคราบหนังกระเบนนะครับ องค์นี้ไม่ค่อยจะมีคราบกู่นะครับ ด้านหลังจะมีรอยตาปั๊มนะครับ ของวัดบางขุนพรหม ซึ่งบ่งบอกว่าพระองค์นี้ออกจากกลุ่มวัดบางขุนพรหม ปี สองพันห้าร้อย ครับอย่างแน่นอนครับ ไม่ต้องสงสัยเป็นวัดไหนนะครับ เขามีตาปั๊มให้เรียบร้อยครับ แต่ตาปั๊มของปลอมก็ทำได้นะครับ แต่ว่าเขาทำกายภาพ ความเก่า ไม่ได้นะครับ ทำเนื้อหาไม่ได้ ทำได้แค่พิมพ์ทรงแล้วก็ สีสันให้ดูเหมือนได้นะครับ แต่ทำกายภาพ ไม่ได้ครับ ตรงนี้เปิดราคานะครับไปที่ ห้าหมื่น นะครับ ครับ ตรงนี้มีคราบหนังกระเบนนะครับ ซึ่งมนุษย์ทำไม่ได้นะครับ คราบหนังกระเบน เกิดจากปูนงอกนะครับ ไม่มีใครไปทำให้ปูนงอกได้นะครับ เพราะเกิดจาก ธรรมชาติแล้วก็กาลเวลานะครับ นี่ก็จะมีแคลเซียมขึ้น ขาวๆนี้เป็นแคลเซียมนะครับ เกิดจากกายภาพการเปลี่ยนแปลง สูตรผสมของพระสมเด็จโตเท่านั้นนะครับ เนี่ยครับแคลเซียมขึ้น มนุษย์ทำไม่ได้นะครับแคลเซียม มนุษย์ทำได้แค่พิมพ์ทรง รูปทรงให้เหมือน ได้แต่ทำกายภาพ เนื้อหาความเก่า การเปลี่ยนแปลง ขั้นสูงแบบนี้ไม่ได้นะครับ นี่เกิดจากธรรมชาติ และก็อายุ กับ ห้าหมื่น บาทครับสำหรับ พุทธคุณ ที่สมเด็จโตท่านสร้างจริงๆนะครับ ไม่แพงนะครับ ไม่ต้องไปซื้อหาเป็นแสนเป็นล้านนะครับ ใครอยากตรวจนะครับ ก็ยินดีให้ตรวจนะครับ สายกล้องกำลังขยายนะครับ ตรงๆ เพราะว่า เครื่องยังไงก็ไม่หลอกนะครับ เพราะว่า สาย ดูตาเปล่าหรือว่ากล้อง สิบเอ็กซ์ นี้ไม่มีข้อยุตินะครับ คนดูเป็นก็ บางคนก็หลอกเราก็มีนะครับ หรือบางคนก็ นิสัยก็ดีอยู่ครับ แต่ว่า ดูไม่เป็นก็มี ถ้างั้นก็แนะนำให้ไปตรวจ สายวิทยาศาสตร์นะครับ ที่เขากำลังนิยมกัน ทุกวันนี้นะครับ ครับใครสนใจนะครับก็ทักมาได้ ครับก่อนจบคลิปนี้นะครับขอขอฝากฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ